วันนี้มาพบกับย่าใหญ่ในอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็จะมาโชว์ผลงานของเด็กๆอีกแล้วนะคะ เป็น presentation นะคะเป็นการรวมความคิดนะคะเป็นเป็นภาพรวมของความคิดของเขานะคะ present ว่าเขาได้เรียนเรื่อง case study ไปในรูปแบบใดบ้างนะคะอะไรที่อยู่ในหัวเขาบ้างนะก็คือภาพรวมทั้งหมดอะเพื่อเป็นการยืนยันความเข้าใจนะคะของผู้เรียนอ่าเราก็มาดูน้องคนนี้เขามีความตั้งใจค่อนข้างสูงนะจะทำงานออกมาสวยงามตลอดเวลานะคะอ้าวเรามาดูกันผลงานของน้องนะคะสำหรับ English for Job Opportunities นะคะอ่ะอันนี้เป็นเพจแรกนะคะ เป็น English for Job Opportunities Irrigation College นะโชว์ที่มาของตัวเองนะคะมี today's agenda มี agenda ด้วยว่าวันนี้จะมีอะไรมั่งมี the process มีอะไรบ้างนะคะ findings and my conclusion ใช่ไหมคะ อ่า เราก็จะบอกไว้ว่าว่าเขาต่อไปนี้เขาจะพูดเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรามาดูเพจต่อไป เขาก็เริ่มที่ the process of my case study นะคะอ่าก็มีรายละเอียดนะมีรายละเอียดย่อๆๆๆนะคะ เหมือนกับเขา present บนอ่า PowerPoint อะไรอย่างนั้นนั่นแหละค่ะนะคะนะว่ามีข้อหัวข้ออะไรบ้างนะว่าเขาทำอะไรบ้าง Finding from the case study เขาพบอะไรจากการลงมือทำ questionnaire หรือ interview แล้วเขาพบอะไรบ้าง ผลสรุปจากการทำ case study มันคืออะไร คือ my conclusion นะคะ ก็เป็นขั้นตอนทั้งหมดนะคะตาม agenda ที่เขาระบุไว้นะคะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะมีน้ำจิ้มนะคะไม่ลืมที่จะมีน้ำจิ้ม อ่า โอเคเลยค่ะ นะคะสำหรับผลงานแบบนี้นะคะก็ค่อนข้างจะเป็นผลงานที่เป็นเป็นเรื่องที่พิเศษหน่อยนะคะสำหรับคนที่มีความรู้นะคะมีประสบการณ์ในการสร้าง PowerPoint สวยๆนะคะแต่ที่สำคัญคืออ ผู้เรียนผู้นี้สามารถที่จะ อะไรฮะสรุปอ่าสรุป ไอ้ประกาศเขาเรียกอะไรประเด็นสำคัญนะคะเป็น significant issues นะคะที่จะมานำนำเสนอในในในแบบรูปแบบที่ย่อง่ายๆ เข้าใจง่ายๆได้ นะคะอันนี้เป็น เป็นคุณสมบัติที่สำคัญนะคะในการที่จะไปนำเสนอนะคะซึ่งจริงๆรายละเอียดเขาก็น่าจะต้องรู้อยู่แล้วแต่แต่ว่าเวลาที่จะ present เนี่ย นะคะ present บนจอเนี่ยก็ควรจะเป็นหัวข้อที่ไม่ complicate ไม่ยืดยาว not no detail อะนะคะต้อง no detail เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเป็นหัวข้อใหญ่ๆนะคะให้สามารถเป็นตัวสื่อ ถึงรายละเอียดได้นะคะหรือเป็นสื่อให้ตัวเองในการที่จะพูดรายละเอียดที่ลงลึกลงไปได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการทำ อะไรฮะ presentation นะเป็นมีเดียหนึ่ง นะคะเพื่อเป็นสื่อในการ อธิบาย ซึ่งก็เป็นที่น่า ชื่นชมมากนะคะ คือ เรา assign แค่ว่า โอเค คุณจะต้องมาบอกว่า คุณต้องมากล่าวสรุปว่าคุณได้เรียนรู้อะไรไป มีขั้นตอนอย่างไรนะคะโดยมี question guide ให้ไป ซึ่งเขาก็สามารถที่จะ สร้างผลงานได้ตอบ ตอบโจทย์นะทั้งตอบโจทย์ทั้ง มีอะไรล่ะ มี favor มี อะไรที่พิเศษนะอย่างเงี้ย ทำให้เขา โชว์ได้โชว์ศักยภาพนะ high performance มัน higher than the others ใช่ไหม นะคะ อย่างเนี้ยผู้เรียนควรต้องมีอย่างนี้เยอะๆนะคะว่าให้หนึ่งแต่ควรทำได้ถึงสองสาม นะคะ อย่างนี้เป็นที่ เป็นที่ต้องการของตลาด <laughs> นะตลาดของการเรียนรู้นะคะอย่าง เราเรานะคะครูผู้สอนก็ต้องอยากเห็นผลงานแบบนี้นะคะวันนี้ก็เลยเอามา นำเสนอให้ได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้ว มาติดตามคลิปต่อๆไปว่าดูซิว่าย่าใหญ่จะมีอะไรมาให้ดูกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ